โอเคโอเคตัวนี้แล้วก็ตัวนี้อ่าแล้วก็อันนี้อันนี้ไม่มีไอพวกนี้เอาอะไรเนี่ยเนีกยี้เนียนเลยเนียนเลยไอ้พวกนี้มันดูแค่มุมสูงเว้ยไม่สังเกตกูหรอกอยู่สาวคนไม่อยู่กลัวสี่สี่สี่คนฮ่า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 ฮ่่้ยแฟนขับกูเยอะแฟนขับกูโคตรเยอะเลย โอ้ยเฮ้ยโฮ้ย้้มึงจะส่งตติเกอร์เขาทำไมกูไอ้โงเอ้ยีแต่ว่าแต่ว่าตุ้ตกเกอร์ยู่ได้ว่าโอ้ยเีตัวอยู่กูเีตัวเี่ตัวแล้วเี่ตัวอะไวะเนี่ยแล้วแล้วมั้วแต่มึงกระยับดีเยี่ยดีหาตัวแล้วแบกหตัวเอ้ตัวหนึ่งตายตัวนึงตายเยเร็วเยเร็วไปไปไป รอก่อนรอก่อนล็อกก่อนออมีคำใบ้ไว้ยคำใบ้อยู่ไหนเนี่ยเออนี่ไงโอ้เขาไม่เหรอตหน้าตัวตาเอ,อ้ยแตกหนึ่งไอ,อ้เหี้ยเอ้ยแฟนขับกูตายอีกแล้วเหลือสองคน<ๆ>เหลือสองคนแล้วเ<อ> <laughs> นี่ยดี <laughs> ่นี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 ่สุดตื่เกิดสุดที่เกิดอะไรอะไรครับอะไรครับทำอะไรหน้าทำ <laughs> อะไรเะ็กครับ ตัวนี่และว่ะไม่ก็ต้องตั้งตัวให้แหลกตัวนี้จี้จ้องผมแบบนั้นดิครับอุ้ยอุ้ยแย่ไปตามไปอยู่ก็ได้ยิงแย่ที่หมายแล้วสัตว์เหลือกูคนเดียวเหลือกูคนเดียวแล้วแม่สับกูไปหมดเลยแม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหลือกูคนเดียวแล้วเหลือกูคนเดียวแล้วอยู่ข้างหลังเพื่อแม่กูอยู่ข้างใต้โต๊ะ ใช่ใช่ใช่กูอยู่ใต้โต๊ะตรงเนี้ใต้โต๊ะขอ่ะเออแถวๆนั่นแหละแถวฝั่งโต๊ะข้างฝั่งนี้เออๆนี่ๆนี่ๆเออตรงนั้นแหละแฟร์เขากูอยู่แบบรอบล้อมเลยมันเป็นเก้าอี้มันเป็นกระถางต้นไม้อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยเรามาดูกันว่าฝั่งซีซ้อนหรือว่าฝั่งที่หาจะเป็นผู้ชนะเลยครับน่าจะซ่อนเฮ้ยห้องนี้ซ่อนเก่งจัดเลยกูชนะแน่ทีมกูชนะแน่หมดไปนี่ไง มึงอยู่ไหนวะแบ็คนี่ยันยังนี่ไงผมอยู่ไม่ยังแล้วยังแล้วเ้ยังดําพลังดําพลนงดําพลนเอา้อเาเียวอยปลาเสียวอยู่พี่ชายวะอะไรเงี้ยมาดีมาดีแบ็คมาดีมาดีทางสะดวกทางสะดวกทางสะดวกมาเลยมาเลยทางสะดวกเลยเข้าห้องกูแล้วมเเาลลเอเออกไปเคโอเคมามมอลยอล้ว มามามาตามกูมาตามกูมาแฟนกับกูมาเยอะมากเลยมอ้เมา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 กาบามากามาัามามายาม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 มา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 ามามามีมามามมามามีมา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 มมามามาไมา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 มมามามมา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 ามดทุกคนนะม่าผมมามม วายเฮ้ยผมว่าไอเนี้ยเนียไอ้เนี้ยไอ้ตู้ไอตู้เนียนตู้ที่แข็งแตกแตกเรียบร้อยไอคือไอไอไอพึงเนียนอยู่เรือสาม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 มันไม่มาตู้แบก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 มึงดูดิซิแบกมันอยู่ใต้เตียงเฮ้ยเฮียเด็มันอยู่ใต้เตียงมันไม่ได้อยู่บนเตียงเหรอไม่อยู่ใต้เตียงไอ้กล่องมันเป็นกล่องมันเป็นกล่องอ๋อเฮียคนเนียนเลยวูมันมองยากอ่ะเฮ้ยเนียนมากชนะชนะครับชนะครับ อุ้ยกูจะเป็นคนซ่อนจีบหายแล้วหนึ่งสองสามสี่โอเคตอนสี่อุ้ยเยอะจังวะเพื่อนเพื่อนขออยู่ด้วยนะเพื่อนขออยู่ด้วยนะอยู่นี่แหละกูไม่ต้องแล้วนะพื่มึงอ่ะไปหาที่ซ่อนอื่นเลยแกลขับกูตาไม่ได้เดียวแกลขับกูตามไปเยอะเลยแเป็นคำเดียวอยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละ เตือกูหรือน่นเนี้เนี่ยเนียนจัดตือกูเลยแบกกับกูมาเต็มเลยฮ่าี่ไหนวะแฟกกระเปมาเต็มเลยแบกเฮ้ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกวนช้อนกวนกวนตะีเดี๋ยวกวนเหี้ยอะไรวะเล็กจะว่าเฮ้ยเยอะขนามาตีมได้วะเนี่ยเฮ้ยโอ้โหแวิ่งเล่นเต็มเลยเยอะามาเต็มได้ะอ้ยเลเน้ยเห็นไอแบกชัดเจาวเลยนนี้เี้ยเยอยแล้วเยอะแล้ว แม่งกับคุณต้องปล่อยไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้ตัวนี้เด้อเด้อเด้อนี่ไง้อเรบรอยนี่ไงนี่ไงได้อเด้อด้อด้เขาขับอะไรเมื่อกี้อะไรอะไรอะไรไก่กบอกว่าเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้ววะไอ้ยเดี้อเด้อหาเลขเบิดก่อนหาเลขเบิด์แล้วกัเลยล่ะไอ้เบ๊กหาเลขเบิดก่อนนี่ยืนกันี่มันต้องอยู่แถวนี้เลย แล้วนี่เลยเออตีสิก็ลองตีดูดิก็ลองตีดูดิฮ่้ย้ยจะตาย่าาเออระบบจะกว่าไอ้หัวใจหัวใจหัวใจเพิ่มเนี่ยตสุดเลยเหมือนเล่นอยู่คนเดียวเฮ้ยมึงช่วยหาหน่อยเพื่อนเฮ้ยวยมาหาหน่อยเร็วชียมาหาหน่อยดิแล้วอยู่ไหนก็หมดวันนีอ่ะเออตรงนี้หาหาต่อหาต่อเดี๋ยวเดี๋ยวแถวนี้่ะแถวนี้ะ

กองอ่ะ <schnell> เป็นกองอ่ะอ้ริวันนั่นแหละนั่นแหละตัวนั่นแหละตัวซอสนั่นแหละเออนั่นแหละแบ็คกูเป็นโคมไฟอะไรนะผมเป็นคนหาพี่ชายกูเปลี่ยนเลยกูเปลี่ยนเลยสับซะงั้นนะจบแล้วแบ๊คจบแล้วมันจบแล้วเราเราเราไม่เราไม่สามารถคุยกันได้แล้วเดี๋ยงเราจะเล็แตกหักแตกหักพูดอย่างมั่นใจเลยพี่เป็นโคมไฟอ่ะกูไม่รู้เป็นเยี่ยไร ไม่รู้ว่ะผมสุม่มเอาละกันต้องแหนมันพี่แบบว่าน่าจะเป็นไปไม่ได้ผมว่าตีแม่งเลยตรงนั้นเนี่ยไอตีนี้ว่ะสุดยอดเลยนะที่ยองพี่นะมองเห็นแบ็คอยู่ไกลไกลแถวนี้เรี่ยเปล่าวะไอเหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่มึงขยับทำใบวะตายไป้ายตว์ไปพี่ พี่ชักโคกงมาเลยยี่ยี่มาเลยกับตายกับตายเดียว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 สุดยอดเลยสุดยอดเลยพี่ผมหได้สามตัวแล้วพี่สุดยอดเลยหัได้สามตัวแล้ยอ๋ออ๋ออ๋อใครว่ามันบอกว่าแถวนี้มับอกโคฟายตั้งอ้าวชัดขนาดนี้โคฟายไม่ใช่ไม่ใช่โตโตดิ อันนี้อันนี้อันน oh yeah. yeah well, oh. ี้อันนี้เยอะเขาจะพูดยังไงที่มันมันพูดไอ้เหี้ยไม่เกินเออฮะโอ้ยเจอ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 กลัวไม่เจอกลัวใดไม่เจอกลัวเลยตายไเลยมาเล่นมุมมาเล่นมุมมาเล่นมุมเนเนอเนอะมุมเป็นอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ข้างในหรอกแบ๊กไม่ใช่ข้างในหรอกอยู่ฝั่งนู้ี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่ชั้นน่ะ เราเลยดูแค <łość> ่ห้องนี้ละเอียดละเอียดโอเคพอได้อยู่แล้วก็ตรงนี้นี่ตรงนี้แล้วก็ห้องอื่นน่าจะสุ่มหงตรงนี้มึงนี่เหี้ยจริงๆเลยนะมึงเนี่ยกูอยู่ดีแหละไอ้สัสยังไงวะเฮ้ยแยกกล่องเที่อะไรเนี่ยกล่องอะไรวะเนี่ยทำไมกล่องมันอยู่ตรงนี้วะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมโต๊ะมันไม่ตรงวะก็อีกมันไม่ตรงอืม ไม่เนี่ยเขาไม่อยู่เขาไม่แอมนี่ไงว่าแล้วอยู่อะไรกลางห้องกล่องไม้เราบอกกล่องไม้เดี๋ยวเราไปไปดูไปดูห้องที่เราดูไปดูห้องนี้ก่อนนะเก้าอี้หนึ่งเก้าอี้หนึ่งเย็แล้วกูต้องไปชิมมึงมาตีมาทำไมล่ะแม่งตีให้เองกูต้องไปยางตรงดีให้ได้เลยไหมกูจะไปอยู่ที่ไหนดีวะกูมึงอยู่เพลิยนพลาดดิ ไอกล่องนี้ไม่ใช่ตัวไหนวันนี้อ่ะอยู่ไหนวะไปแล้วอ่ากลองนี้เอ้ยไปเร็วเร็วไปเร็วเร็วเร็ว่ะเร็ว่ะดีวววเอวเคลืนย่อยเอวเคลืนย่อยไละสีเขียวไม่ไม่เกือบเร็วเกือบเร็วไม่ไมไม่สีเขียวมันบอกใสีเขียวนี่เหรอะ อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไล่ไ่ไ่ขอขอดูหน่อยขอดูหน่อยเออะไรนะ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 เะ้ยน้อนะอะไรนะอะนะอะยนเอะไรนอยนะอะไรเอนีอยไอะไรนอไออะไรนนะอะไนอนรอนรอรอไไนเอไอนไนนเอะไอนอะไไออเออะ ไอ้ใบ้ใบ้อะตายกูไอ้ตัวที่มึงมาจ้องเนี่ยเขาอี้ตรงตรงตรงขอบขอบประตูแม็กนั่นแหละกูเว้ยแล้วก็กูกูย้ายมาจากตรงนี้แม็กกูกูย้ายมาจากตรงไอหน้าเคาน์เตอร์อ่ะที่ที่มันมีกล่องอ่ะที่มันมีกล่องอยู่ข้างบนกูอะโอ้ไอเย๊ะนี่แม่งต้นเนียนอยู่ไหนวะแม็กมึงไปซ่อนไหนวะผมอยู่ใต้เอเลยก็ใครไกูดูมันไอเจดีไม่เหนืยไม่เหนื่คอมพิวเตอร์นี่คอมพิวเตอร์อยู่ตรงเนี้ยดูดิมันคือมันสบายวันน่ะ อ้อยอ่ะโอ้โอยเอาเ้าพี่ก็ตายพี่พีตายแตกแล้วพี่ <c oughs> เป็นแตก <c oughs> เดี๋ยวพอดูแบ็คต่อนะเอ้ยผมเนียนมากพี่แตกข้างๆผมอ่ะพี่ดูดิเหี้ยอะไรเนี่ยสุดท้ายแล้วพี่ดูดิฮะมันมองไม่เห็นโอ้โหคนเนียนโอ้ผมใจมาที่แบบว่าเอามาเป็นเนี่ย <c oughs> เอเ้ยได้แล้วมันตีไม่โดนไก ง่ง่โง่ง่โงอไหร่วองลูกมนี่แหละยังไม่มีหน้าโจไม่มีอะไรอยู่นังนเงี้ยซีไม่อยู่เยอะเม่งหรตนี่เพื่อนต้นไม้ในมือนี่นากระพรอยู่หาเลยปะทไมวะพี่ก็ตันตีนเฮ้ยเฮ้ย้ยเฮเเอาไมดีเอาเลยเฮยเฮ้ยเ้โดนคนแรกกวกเลยคนอยู่อกแล้ววผมเนียนเนียนแต่เหลี่มไม่เคยมองผมเนียน ตเกูบอกวะดนกะทืบงเขาสักทีอยู่กบบ